น้องบิงชู
พรีเซนเตอร์จักรยาน
บิงชู บิงชูเพศผู้นะ บิงชู สีนี้หลงมาตัวเดียวเองนะสำหรับบิงชูอ่ะสีสวยมากจะเป็นสี ขาวครีมนะจริงๆจะเรียก fawn ก็ได้ fawn ครีมก็ได้นะครับ ตัวนี้มีตัวเดียวนะที่หลงมาในกลุ่มของสีช็อก ก็ถ้าเล่นถ้าลูกค้าศึกษามาให้ดีนะครับกลุ่มนี้ถ้ารู้จักเขาดีเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นพันธุกรรมของเรื่องสีนะครับสังเกตได้จากจมูกนะ
จมูกแดง
จมูกจะเป็นสีแดงตับนะครับคือเขาสามารถจ่ายลูกสีช็อกได้ด้วย สีนี้สวยที่ต่างประเทศค่อนข้างที่จะนิยมมากๆนะนิยมกว่าสีช็อกแทนอีกเอาจริงแล้วแต่ว่าในเมืองไทย ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เอาเทียบจากเปอร์เซ็นต์เนาะเทียบจากเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับตัวพี่เองอ่ะพี่ชอบเพราะว่ามันดูคลาสสิกดีสวยหล่อ นะน้องบิงชูตัวนี้หล่อนะ body ดีฟอร์มดีนะครับ เพศผู้ มีตัวเดียวพี่ก็ตั้งราคาไม่สูงมากคนนี้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจอยากจะได้ลูกไปนอนกอดนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับพี่ยินดีให้บริการ บอกเลยว่า ไหนๆก็ซื้อแล้วล่ะ ดูให้ดีๆเลือกที่เรารัก
อ่า
เลือกที่ใช่นะครับ
เรียกแม่จ๋ากัน
ไม่จำเป็นต้องมองเรื่องของสีนะสีอะไรก็สวยนะครับ
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
แต่ให้มองที่ใช่ว่าเนี่ยคือลูกของเรานะ
แม่จ๋า
เราต้องเลี้ยงเขาไปอีกเป็น10 ปีเขาต้องอยู่กับเราเป็น10ปีนะ
แม่แม่จ๋า
ดังนั้นการที่เราจะซื้อลูกหมาสักตัวเนี่ยเราต้องเลือกที่ใช่
แม่ แม่เรียกแม่ จุ๊บกันจุ๊บ
นะอย่าไปเลือกที่แฟชั่น
จุ๊บกัน จุ๊บแม่ยัง
ถ้าเขาใช่ถ้าดวงเขาจะได้อยู่กับเราอ่ะยังไงก็เป็นลูกของเรานะครับ
วันนี้มาจุ๊บกันยัง วันนี้จุ๊บยังจุ๊บกัน
ฝากด้วยนะน้องบิงชู สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับยินดีให้บริการ นะฝากด้วยอ่ะบิงชูบิงชูหล่อนะหล่อหล่อ ก็ เขาเป็นรุ่นหลานของซูบากินะเอาง่ายๆเขาเป็นรุ่นหลานของซูบากิ นะครับส่วนพี่คาวินนะเขาเป็นรุ่นลูกนะครับรุ่นลูกรุ่นแม่เขานะอันนี้เป็นรุ่นหลาน สายเลือดอ่ะก็จะอยู่ในตัวเขานี่แหละ ไม่หนีกันหรอกครับ
ไปยัง ไปยัง
พี่คาวินพี่อะไรนะโอ้หลายๆตัว
ไปยัง
ที่อยู่กับลูกค้าที่แฟนๆตามอยู่นะไปดูได้ที่อยู่บ้านลูกค้ามีเยอะเลย อ่ะฝากด้วยนะครับบิงชูบิงชูน้องบิงชู สีเหมือนวานิลานะตั้งชื่อวานิลาแต่ขอเป็นเกาหลีหน่อย
สีนวลละมุนละไม
ละมุนละไมไปลูกไปไปเข้าบ้านไป